ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ไพจิตรนะครับ วันนี้ผมพระมิตรชัย อนาวิโลนะครับนักศึกษาชั้นปีที่1คณะศาสนาและปรัชญานะครับ วันนี้จะเสนอ งานในรายวิชากรรมปฏิบัติกรรมฐานนะครับ ผมจะมา เสนอในมารายงานในเรื่องอนุสติ10ครับ ก็ ที่ได้รับมอบหมายไปในสัปดาห์ที่5นะครับอนุสติคืออะไรนะครับอนุสติคือสิ่ง หรือความดีที่เราควรระลึกถึงคุณของบุคคล และความดีที่มีอยู่แล้วตามเหตุตามปัจจัยนะครับสตินี่ก็คือความระลึกได้ นะครับ ก็ ตัวนี้เนาะ ยังใหม่ครับอาจารย์ครับ หนึ่งระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าครับคือพุทธานุสติ นะครับระลึกถึงคุณความดีของพระองค์ครับ แล้วก็ ที่สองระลึกถึงคุณพระธรรมครับหรือว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ท่านทรงสอน หมู่สัตว์แล้วก็มนุษย์นะครับ พร้อมทั้งเทวดาให้ เข้าถึงหลักธรรมนะครับผมแล้วก็ลำดับต่อไปพอถึงพระธรรมแล้วก็ระลึกถึง พระสงฆ์ครับผมพระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วนะครับถึงคุณของท่านนะครับ ถึงจะครบองค์พระรัตนตรัยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ จาคานุสตินะครับระลึกถึง การให้ทานนะครับหรือว่าความดีที่เราได้กระทำไว้นะครับเช่นการสละสิ่งของก็ดีหรือว่า ให้ทานต่างๆนะครับที่เป็นจาคะนะครับการสละออก ครับต่อมาก็คือเรื่องของศีลานุสตินะครับระลึกถึงศีลของตนนะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่ในเพศสภาวะไหนก็ระลึกถึงตรงนั้นนะครับถ้าเราเป็นพระก็ศีล227ข้อนะครับสามเณร10ข้อ แม่ชีหรือผู้สมาทานศีลอุโบสถเนี่ย ปกติจะทำกันในการพรรษานะครับก็8ข้อแล้วก็คฤหัสถ์ครองเรือนทั่วไปก็5ข้อหรือจะครบบ้างไม่ครบบ้างก็ว่ากันไปอะไร ครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับคือเรื่องของเทวตานุสติครับ ระลึกถึงคุณเทวดาผู้ปฏิบัติดีหรือว่าระลึกถึง ธรรมนะครับธรรมที่ว่าจะนำพาให้ไปเกิดเป็นเทวดานะครับ ต่อมาก็คือมรณานุสติครับ คือการระลึกถึงความตายนะครับว่าทุกคนเกิดมามีความทุกข์ครับ อย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่าคือถ้าเกิดมา1คนก็ตาย1คนครับเกิดมา100คนก็ตาย100คน เกิดมาล้านคนก็ตายล้านคนครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเกิดมาก็ต้องมีการตายนะครับ เนี่ยการป้ายอยู่ครับแล้วก็ต่อมา เรื่องของกายคตาสติครับนึกถึงร่างกายว่าอารมณ์นี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขาเนี่ย ก็สักเป็นว่ารูปนะครับสักแต่ว่ารูปเกิดขึ้นมานะครับระลึกถึงร่างกายของเรานะครับ ต่อมาก็คือเรื่องอานาปานสติไปเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะตกนิดนึงนะครับ อ๋อถูกครับคอควายกลัน อานาปานสติคือ ระลึกถึงลมหายใจเข้าออกนะครับอานาแปลว่าโดยรอบนะครับแปลว่ารอบ ก็คือระลึกถึงองค์พระบรมศาสดาด้วยนะครับ ต่อมานะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปคือการมีสติระลึกถึงอยู่เนืองๆนะครับ ในอนุสติ10อย่างนั้นถือเป็นสัมมาสติครับ หรือว่าความระลึกชอบในอริยมรรคนั่นเองนะครับ เป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นครับ ขอ จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ